สาวโสด คุณมีอยู่ 23 คน และ 23 คนนั้นเขายังต้องรู้จักคุณมากกว่านี้ครับ ก๊อตไม่แค่ขี้มูกนะครับโอเค จับไปเพื่อครับ
แอร์มันเย็นฮะนะ
โอเค
แอร์เย็นครับแสบจมูกครับ
ค่ะแล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้หนุ่มๆรู้ไว้นะคะว่าจริงๆแล้วแก้มมาเป็นผู้หญิงประเภทแบบ working woman อยู่ข้างนอกทำงานเยอะทำงานหนักนะคะเพราะฉะนั้นแก้มจะถือคติว่าเราทำงานหนักแล้วกลับมาบ้านเราก็จะไม่ทำงานบ้านค่ะ แก้มไม่ชอบล้างจานค่ะเป็นคนไม่ชอบล้างจานแบบมากๆที่ห้องตอนนี้ก็คือแบบว่าเลิกใช้จานไปแล้วเหมือนแบบซื้อข้างนอกกินเอาช้อนส้อมก็ใช้เป็นแบบช้อนส้อมพลาสติกแล้วก็ทิ้งได้เลยจริงๆ goal ในชีวิตก็คือตั้งใจทำงานหาเงินมาเยอะๆแล้วก็จะซื้อเครื่องล้างจานเครื่องอบผ้าคนขับรถแม่บ้านอะไรเงี้ยให้ทำให้ไปเลยแล้วก็ไม่ต้องทำ ปกติถ้ากินข้าวก็จะแบบยังไม่ล้างต้องทำใจก่อนอาจจะทิ้งไว้ก่อนแล้วก็แบบรอให้มันแบบ มีกำลังใจในการล้างเราก็ค่อยล้างอาจจะทิ้งไว้เป็นแบบอาทิตย์เลยอะไรเงี้ยที่แบบเราเห็นแล้วมันจะต้องล้างเราค่อยล้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ได้นะแต่แบบแบ่งเวรกันหน่อยไหมอะไรเงี้ยแบบวันนี้เธอล้างนะวันนี้ฉันล้างช่วยๆกันอะไรเงี้ยค่ะแบบจะไม่ใช่อารมณ์ประมาณว่าแบบเธอเป็นผู้หญิงนะเธอล้างสิจะไม่ทำค่ะแก้มมีเป้าหมายในการที่จะแต่งงานแต่แก้มไม่เคยมีเป้าหมายที่จะอยากมีลูกค่ะ ความสุขของแก้มคือการที่แบบเราได้เจอ soulmate ที่รักเราเรารักเขาแล้วมันก็พอแล้วเราด้วยแบบสภาพสังคมตอนนี้แก้มรู้สึกว่าคือถ้ามีแล้วเราเลี้ยงให้เขาให้ดีในสภาพแบบนี้ไม่ได้แก้มว่าก็ไม่มีดีกว่า แล้วก็ส่วนตัวแก้มรู้สึกว่าแบบชีวิตยังไงมันก็ไม่แน่นอนนะคะเราไม่รู้ว่าหลังแต่งงานแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างสุดท้ายเราอาจจะชีวิตการแต่งงานไม่ success หย่าก็ได้ไม่อยากเสี่ยงกับการเป็น single mom ด้วยค่ะเพราะว่าเอาจริงๆก็รู้สึก <laughs> ไม่ค่อยไว้ใจผู้ชายเท่าไหร่เดี๋ยวนี้แบบก็เห็นข่าวเยอะแยะที่แบบว่าแต่งไปแล้วก็มีคนอื่นหรือแบบหย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือถ้า goal ของเขาเลยแบบจริงๆถ้าเขาต้องการที่จะมีจริงๆเป้าหมายในชีวิตคือการมีลูกของเขาหนูก็ พร้อมที่จะเลิกค่ะก็ plan ในชีวิตการแต่งงานของแก้มจริงๆก็คือได้แต่งงานแล้วก็มีแมวสักตัวหนึ่งแล้วก็หมาคอกี้อีกสักตัวหนึ่งแค่นี้พอแล้วค่ะค่ะก็ฝากถึงหนุ่มๆที่ยังเปิดไฟนะคะ ก่อนที่เธอจะมาช่วยล้างจานอยากขอวานให้เธอมาช่วยล้างใจค่ะ ช่วยเปิดไฟไว้หน่อยนะคะอย่าเพิ่งปิดไฟกันนะ
อ่ะเรื่องไม่ชอบทำงานบ้านเนี่ยเข้าใจได้ครับแล้วก็ขยันทำงานเพื่อหาคนมา
ค่ะ ช่วยดูแล
ดูแลเราในแง่นี้อันนี้ไม่มีประเด็นแต่เรื่องการไม่อยากมีลูกคงจะต้องมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหน่อย
ไม่น่าเชื่อเนาะว่าเรื่องนี้เนี่ยโหคนดับไฟเยอะเหมือนกัน
มันเป็นความตั้งใจที่แรงกล้าไหมครับหรือก็ยังเปิดโอกาสให้ตัวเองเปลี่ยนใจในวันที่อาจจะ20ปลายหรือ30ต้นหรือมันแรงกล้าซะจนรู้ว่ายังไงฉันไม่เปลี่ยนแน่
คิดว่าไม่เปลี่ยนค่ะ คิดอย่างนั้นมานานแล้วใช่
โอเคซึ่งไม่ผิดเลยนะครับ
แต่ ถ้าวันหนึ่งแก้มเจอผู้ชายที่ดีมาก แบบแล้วเขาก็ดูเป็นคนที่มั่นใจได้ไม่มีการเจ้าชู้ไม่มีการนอกใจแล้วก็สามารถ support ได้ วันนั้นอาจจะอยากเปลี่ยนใจไหม
ถ้าในมุมมองตอนเนี้ยก็ยังรู้สึกว่าไม่เปลี่ยนค่ะ
โอเคเพราะนั้นก็ว่ากันที่ปัจจุบันแหละนะฮะ แล้วก็มีหนุ่มโสดดับไฟไป17คน เหลือ13คน มอมแมมไปก่อนเลย เรื่องไม่ล้างจานหรือเรื่องไม่อยากมีลูกฮะ
เ
หรือไม่อยากมีลูกบนเครื่องล้างจาน หรือยังไงฮะ
ไม่ต้องไม่มีใครอยากมีลูกบนเครื่องล้างจาน
รื่องลูกค่ะเพราะว่าเหมือนตอนนี้ด้วยอายุด้วยอายุมอมด้วยการทำงานด้วยเหมือนก็เริ่มมีทุกอย่างแล้ว
ครับ
ใช่แต่ว่าขาดอย่างเดียวก็คืออยากมีลูกด้วย
อ๋อ
ใช่เพราะคุณพ่อแม่ก็รออยู่ด้วยเพราะเป็นลูกคนเล็กแล้ว
ครับ
พี่ๆก็มีครอบครัวหมดแล้วอะไรเงี้ยก็เลยอยากมีลูกด้วย
ครับ พีเจนนะครับ
ก็เหตุผลเดียวกันครับคืออยากมีลูกแต่ว่าในตอนนี้โอเคเจนอายุ23 ในอนาคตเจนตั้งใจว่าอยากจะมีลูกเนี่ย
ครับ
ก่อนเริ่มคนแรกเนี่ยก่อนอายุ30แล้วตั้งใจว่าอยากจะมีสัก3คนด้วยซ้ำแต่ที่ผมเห็นใน VTR เขาเนี่ยเขาค่อนข้างดูสายตาเนี่ยดูชัดเจนมากว่าเขาพร้อมที่จะเลิกซึ่งตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเข้ากันยากครับ
เป็นเหตุเป็นผลฮะอ้าวก๊อตฮะคุณปิดไฟเพื่อจะขายทุเรียนอะไรของคุณหรือเปล่าหลอกให้พิธีกรมาถามเพื่อจะขายทุเรียนอะไรหรือเปล่า
ไม่มีฮะ
ฮะ
คือ ในความคิดผมอะครับคือเขารุ่นเดียวกับน้องสาวผมเหมือนกันครับแต่ว่าผมมา ดูน้องสาวผมเขาก็ออกติดๆประมาณเนี้ยครับแต่ว่าเขาก็ยังล้างจานแต่อันนี้มองแบบ ไม่เอาอะไรเลยแบบ
เขาก็ยังล้างจาน
เออเออแล้วก็เรื่องมีลูกก็ผมก็ติดอยู่นิดนึงครับแบบ
ฮะ
ผมก็26แล้วเนาะตอนเนี้ยก็อีก4
ครับ
ปีก็ผมก็อยากจะมีแล้วอะ
จะไม่น่าตกใจฮะถ้าจะมีคนหน้าตาอย่างคุณเพิ่มขึ้นมาอีกครับ คุณไม่สงสารสังคมใช่ไหมหรือคุณ
นะเขาอาจจะเหมือนแม่เขาก็ได้เออ
อ๋อเขาอาจจะได้จากแม่เขาก็ได้โอเค
อ่า ครับครับผมครับ
โอเคเอาละเพราะฉะนั้นสาวโสดครับ ผมมีของมาฝากครับ นั่นคือหนุ่มโสดจำนวน13คน อยู่ในกำมือของคุณครับ สิ่งที่คุณทำก็คือว่าคุณจะต้องดับไฟ11คน แล้วเหลือ2คนเคลียร์กันเพราะว่าคุณจะเหมา ทั้งหมดไปไม่ได้ อ่ะเหมาเป็นชื่อพ่อของไอแซนฮะ EP ก่อนเราพูดเขาว่าเหมาประมาณล้านกว่าคำ คุณจะได้เข้าใจ background ในคุณลองพูดว่าเหมาสิฮะ
เหมา
ไม่โกรธไม่โกรธ
เอา
เอาอีกเอาอีก
เหมาเหมาเหมา
เฮ้ยพอแล้ว เนี่ย นี่ก็ซอยยิกเลยนี่ก็เห็นก็ไม่ว่าเลยเหมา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 เลย ไปดับไฟ11คนครับ